ป๊อปนิธิสามีเป้ยปานวาดเคลื่อนไหวบอกภรรยาคือคนเดียวในใจ จากกรณีข่าวเมาส์สะพัดโลกโซเชียลครับนางร้ายลูกสองสุดช้ำใจสามีไม่ยอมเลิกเมียน้อยงานนี้ครับชาวเน็ตพากันพุ่งเป้าไปที่เป้ยปานวาดคุณแม่ลูกสองและอดีตนางร้ายสุดฮอตครับพร้อมแห่ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามหลังสาวเป้ยนะครับโพสต์รูปลูกน้อยสองคนบอกรักมากที่สุดในขณะที่ฟากของสาวพริตตี้เองนะครับซึ่งถูกโยงในข่าวเมาส์ดังกล่าวได้ไปแจ้งความที่ปอทครับเอาผิดคนที่เข้ามาคอมเมนต์จนทำให้เกิดความเสียหายล่าสุดนั้นหนุ่มป๊อปหรือเรือเอกนิธิบุญยรัตกลินสามีของสาวเป้ยก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพภรรยาที่กำลังนอนอยู่พร้อมกับเขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษครับว่า My one and only at เป้ยปานวาด พร้อมกับอีโมจิคอนรูปหัวใจสีแดงและแท็กไปถึงสาวเป้ยอีกด้วยงานนี้ก็มีแฟนๆครับเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างมากมายรวมไปถึงสาวเมย์พิชญ์นาฏครับเพื่อนซี้ของสาวเป้ยที่บอกว่าดีค่ะท่องไว้ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ